วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เข้ามารายงานตัวแต่เช้าเลยนะ มาที่เมืองทองงานโอท็อปมิดเยียร์สองพันยี่สิบสี่ นี้ งานเขาเริ่มวันพรุ่งนี้นะ วันที่ แปดถึงสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรามาดูที่ว่าครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ
ก่อนจะขายก็ต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนก็มีการบอกว่าให้ทำอะไรยังไงเมื่อไรที่ไหน
หลักๆนะครับหลักๆนี่ก็ยังให้เราถือปฏิบัติตามแนวทางที่ ทุกคนเวลาลงทะเบียนจะได้คู่มือของผู้ประกอบการแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องระวังอะไรยังไงบ้าง ก็เหมือนกันทุกๆปีนั่นแหละ
หลักๆก็ถือจะปฏิบัติตามนั้นนะครับ
และงวดเนี้ยเขามีไปรษณีย์ไทยมารับส่งพัสดุ
นะ พร้อมยังตอนนี้พร้อมพร้อมยังครับ
ในราคาพิเศษให้ด้วยนะ
อ่าพร้อม
งานเขาค่อนข้างใหญ่นะ
แต่ผมยังไม่พร้อม
อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม
แป๊บหนึ่ง นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้
เราอยู่ Challenger สอง
อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ
เสาที่สามสิบสี่
แต่ว่าคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา
บูธที่ ซีสี่ห้าสิบเจ็ดนะ
นะครับ ต่างที่จะจัดในงานครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ถ้าใครสนใจเมล่อน
ขอให้พวกเรานะครับ
อยากมาคุยอยากมาพูดอยากมาถาม
นะครับ ทุกคนนะครับที่มาแล้วเนี่ยอยู่
หรืออยากจะเจอหน้ากัน
ร่วมประชุมจนเสร็จนะครับ
ก็มาได้เลย Challenger สอง
นะ
บูธซี
นะครับ
สี่ห้าสิบเจ็ด
ทุกคนนะครับที่มาร่วมประชุมนะครับขอความร่วมมือนะครับ
ก็แวะเวียนกันมานะ
เรานี้
งานเนี้ย
เราจะมีข้อ
รับรองได้กินเมลอนกันอร่อยอร่อยแน่แน่
แนวทางอะไรต่างๆ นะครับ มาแจ้งกับพวกเรา
มีร้านค้าหลากหลายมากนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ในการที่เราประกอบอาชีพ
อย่าลืมล่ะเพราะว่า
นะครับ
งานน่ะเขามีทุกวัน ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มเลยนะ ไอเราก็อยู่ทุกวันนั่นแหละ ก็คอยขายเมลอนเมลอนปั่น แถมมีสินค้าบางอย่างให้เลือกซื้อด้วย งานเนี้ยมันเป็นงานใหญ่ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายของแต่ละจังหวัดมาให้ดูมาให้ชมมาให้เลือกมาให้ซื้อ ก็แล้วแต่คนพอใจอ่ะนะ อยากจะกินก็มีของกิน อยากจะได้ของใช้ก็มีของใช้ อยากจะได้ความสุข ก็ลองมาดูนะ มีหลากหลายสินค้ามาก เนี่ยพออบรมสัมมนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับบ้านนะ เขาก็จะเก็บของกันอย่างนี้แหละ วันนี้เขาก็ต้องจัดร้านแบบนี้ ต้องให้เสร็จ ร้านไหนที่จัดไม่เสร็จ เขาก็ต้องจัดให้เสร็จ จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเนี่ย วันนี้เขาเปิดอยู่อย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะว่ามีบางร้านเนี่ยต้องค่อยๆทยอยจัดไปนะ ประเภทผ้า ประเภทเครื่องประดับเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับการจัดวางเลยจริงๆ เขาบอกว่ามีร้านค้ามากมายที่ที่เป็นของดีของแต่ละจังหวัดนะ จังหวัดเนี่ยเขาจะเลือกมาแล้วก็ส่งให้กรม และกรมก็จะเลือกอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นรับประกันว่าเป็นของดีแน่นอน ก็อย่าลืมมาเจอกันได้นะ ลอฟาร์ม